ไปฟังธรรม จากพระปฏิบัติ ระยะต่อมา ท่านได้ย้ายมาเรียนปริยัติ อยู่ที่วัดสุทธจินดา ในอำเภอเมือง นครราชสีมา แม้ต้องมีภาระเพิ่มขึ้นจากการเรียนหนังสือ แต่ท่านก็ยังไม่ละทิ้งเรื่องการภาวนานอกจากนี้ยังพยายามหาโอกาส ไปฟังเทศน์ท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ที่วัดป่าสาลวันอีกด้วย เหตุการณ์ในตอนนั้น ท่านกล่าวว่า เราเรียนหนังสืออยู่วัดสุทธจินดา พอวันไหนว่างจากเรียนหนังสือ เราจะไปฟังเทศน์ท่านอาจารย์สิงห์ ที่วัดป่าสาลวัน ท่านจึงพบเราบ่อย ไปตามประสาของเราที่มันชอบภาวนา หมู่เพื่อนใครไม่ไป เราไม่สนใจกับใคร ถ้าวันไหนท่านประชุมฟังธรรม ตรงกับวันที่เราว่างจากการเรียน เราก็ไป ไปบ่อย ท่านอาจารย์สิงห์ยังชมว่า พระหนุ่มองค์นี้ภาวนาดีนะ และ ท่านยังไปเล่าให้พระฟังอีกด้วยว่า นั่งเหมือนหัวต่อ เพราะเราไปฟังเทศน์ของท่านตลอด ตอนนั้นเราภาวนายังไม่เป็น ยังไม่ทราบว่าท่านเทศน์มีบทหนักบทเบาขนาดไหน แต่เรื่องวิถีจิตที่ท่านแสดงนั้น เรายังไม่เคยได้ยิน